อย่าสวมแว่นตาปีนข้ามกำแพงโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์ ทุกคนที่เกิดมาแล้วล้วนมีประสบการณ์ทั้งทางด้านดีและไม่ดีต่างๆมากมาย เรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตของเราก็ตาม เราเองไม่ทราบหรอกว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ถ้าเราไม่ลองสัมผัสและศึกษากับมันดู เราอย่าใช้ ประสบการณ์หรือสิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านมาในอดีตมาตัดสินเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นในอนาคต มันจะทำให้เราเข้าไม่ถึงถึงเนื้อแท้หรือแก่นแท้ของเรื่องราวที่จะเข้ามาถึงเรา และเมื่อเราได้รับโอกาสใหม่ๆที่จะทำเพื่อพิสูจน์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในตัวเรา เราอย่ากั้นกำแพง ถ้าเรากั้นกำแพงหมายความว่าเราเองจะเข้าไปสู่จุดหมายหรือเป้าหมายได้ยากขึ้นและได้ช้าลง หรือโอกาสที่จะไปสู่เป้าหมายมันไม่มีเลย เมื่อเราได้รับโอกาสอะไรต่างๆ เราลองถอดแว่นตาออก เพื่อที่จะมองเรื่องราวต่างๆที่เข้ามา สู่ตัวเราอย่างเป็นเนื้อแท้ แล้วเราทลายกำแพงที่จะกั้นโอกาสเราให้มันพิสูจน์เราว่าเรามีความสามารถมีศักยภาพ หรือ ท้าทายเราว่าสิ่งตรงนั้นน่ะเราสามารถทำได้ มันก็จะบรรลุล่วงไปสู่เป้าหมายอย่างที่ดี กำแพงที่ตั้งขึ้นเป็นแค่บล็อกสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาหาตัวเราเอง เมื่อเรามั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เข้ามามันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรา เราควรที่จะก้าวข้ามกำแพงไปสู่เป้าหมายด้วยวิถีทางของแต่ละบุคคล เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ